กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับ Pain AGrame นะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ที่เรากลับมากันก็คืออยู่ในเกม ROX Next Generation นะครับ จาก EP ที่ 5 ที่ผมเคยบอกไปว่าตัวผมเนี่ยจะทำการออฟแมวนั่นเอง ซึ่งตัวออฟแมวเนี่ยที่ผมทำการเลือกและตัดสินใจนะครับ ก็คือตัวออฟแมวของเมืองมอลล็อกนะครับผมแต่ว่าทำไมถึงใช้ buff ตัวนี้มันไม่ใช้ buff พอนอย่างคนอื่นเขาหรือไม่ใช้ buff ของพายอน ออฟของพายอนที่ไม่ใช่ buff ขออภัยนะครับผมในคำพูดคำจาที่ผิดพลาดไป โอเคครับมาต่อกัน ครับสำหรับตัวออฟที่ผมเลือกของมอลล็อกเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวคือ buff ในเมืองมอลล็อกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น buff ที่อันไหนก็โอเคสำหรับผมนะคือมันไม่มีปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นตัว P def ตัว M def จะเป็น Max เลือด Max SP หรือ P damage reduction หรือ M damage reduction ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนส่วนตัวผมคิดว่ามันโอเค ไม่ได้เสียหายอะไรเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทำการพยายามให้ปลด Awake ขั้น 2 ของการ Enchant นั่นเองครับผมซึ่งการปลด Awake Enchant ขั้น 2 เนี่ยเรามาดูกันนะครับผมเข้ามาที่ปลุกพลังนะ แล้วก็มาที่ก้อนสีม่วงปลุกพลัง Enchant ในการปลดขั้นแรกนะครับก็คือต้อง Enchant อุปกรณ์เนี่ยให้มีขั้นถึงบวก 18 นั่นเอง แล้วต้องมี 2 ชิ้น ซึ่งตอนนี้ที่ผมเล็งไว้ก็คือมี 2 อันนะครับก็มีตัวผ้าคลุมและตัวรองเท้านั่นเอง ซึ่งวันนี้จะพยายามให้ถึง 18 เลย ทีนี้ตัว Enchant เนี่ยในแต่ละส่วนนะไม่ว่าจะเป็นส่วนเสื้อส่วนผ้าคลุมเนี่ยมันสามารถใส่ออฟได้ทั้งหมดเนี่ย3อันนั่นเอง ทีนี้อยากได้ 18 ก็แปลว่า แต่ละอันเนี่ยต้องเลเวล6นั่นเองครับผม ต้องเลเวล6นั่นเอง ทีนี้ ก่อนอื่นเลยตัวส่วนตัวของผมเนี่ยตัววิทย์ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ตอนนั้นที่ทำไปเนี่ยเพื่อปลด ล็อก quest Kingdom Pass แค่นั้นเองแต่ทำไปทำมามันก็ขึ้นเรื่อยๆเราก็เก็บมาเรื่อยๆสุดท้ายมันก็อยู่ระดับ5เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกว่าจะถึง6เนี่ยขาดไปอีก1ก็แปลว่า อีก2อันในนี้เนี่ยผมจะต้องได้7อัน1 6อัน1ถึงจะปลด ถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับผมใช้ทีละ4ก้อนนะครับ โอเค มาดูดวงกันว่าดวงเราจะดีหรือเปล่า5มา ไม่เป็นไร4ต่อไป อุ้ยอันนี้ใช้ได้เอาเลือดมาก่อน เอาเลือดมาก่อนเลือดมาก่อน ต่อไป เริ่มแปลกๆแล้วผมว่า อันนี้ก่อนเดี๋ยวกันเผื่อขึ้น6เลยฟึบ เปลี่ยนดวงก่อนเปลี่ยนดวงก่อนอันอาจจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ต่อไป เฮ้ยไม่ลงสิไม่เอา
Nope.
เฮ้ย
Nope.
เฮ้ยไม่เอา หูกี่บาทแล้วเนี่ย เฮ้ยบ้าไปแล้ว เดี๋ยวเราข้ามส่วนก่อนดีกว่าครับผมเราไปส่วนอื่นก่อนดีกว่านะครับ อ่ะมาส่วนของรองเท้าก่อนนะครับผมขึ้นสีไป คือไม่ขึ้น ขึ้น เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน ขึ้นสีละต่อไปเรามาทำอันนี้ดีกว่า ไป เอามาก่อนจ้า ขึ้น เอ้ยมารัวๆว่ะ ต่อเนื่องเอ้ยมาเรื่องว่ะต้องใช้เสียงกระชาก ต่อเนื่อง อีกที่ เปลี่ยนก่อนดีกว่าครับผม ชักจะไม่ดีละ อันนี้ก่อนขั้นหนึ่งไป ต่อไป สอง ต่อไป อีกที อีกที ผมว่าชักจะไม่ดีแล้วเหลืออยู่200แล้วเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย ต่อไป เฮ้ยแม็กพีมาก่อน ต่อไป ผมว่าแปลกๆแล้วแหละ <laughs> อันนี้ ต่อไป สี่ สี่มาสี่มาทุกคุณผู้ชมสี่มา สามหนึ่งไม่เอา สาม สามมาแล้ว สี่ต้องมา สี่สุดยอด ตอนนี้ใช้ทีละ4ก้อนหมดแล้วนะครับผมส่วนตรงฝั่งนี้ อ่ะ เรามาอันนึงให้ได้6ก่อนแล้วกัน ไป
Nope.
M Def พักไว้ก่อน
Nope.
เยอะแล้วM Def Reduction ก็ดีแต่พักไว้ก่อน P Damage เยอะกว่าดีกว่า
Nope.
ต่อไป ผ่านไป30ก้อนยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ต่อไป
Nope.
มาแล้วP Damage Reduction ซะด้วยของดี6แล้วครับอันนึง6แล้วอันนึง6แล้วไป
Nope.
ไป
Nope.
ไป ผมว่าแปลกๆแล้ว ต่อไป เราข้ามไปก่อนดีกว่าช่างมันช่างมัน5อันนี้มาอันนี้มาได้อยู่ โหนี่ดีฟทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ต่อไป อุ้ย3ไม่เอา ต่อไป P Damage Reduction เอานี้ดีกว่า ต่อไป เฮ้ย จะเหลือ100แล้วนะ จะหมดแล้วนะ เฮ้ยมันไม่ขึ้นเลยอ่ะคุณผู้ชม ขั้น5เองฮัลโหล ขั้น5เปลี่ยนหน่อย ขั้น5เอ้ย บ้าน่ะP M Damage Reduction ก็ยังดี โอ้ยกลับมาตรงนี้ก่อน ไป โอ้ผมกดได้อีกแค่25 ครั้งเองครับคุณผู้ชม ผมจะปลดไหมเนี่ย ผมจะลง KVM แล้วเนี่ยอีกไม่นาน ไป ไป เฮ้ย ไป เฮ้ย ขอร้องเหอะติดเถอะครับ โอ้โห status ใหม่ ไป โอ้ผมเริ่มหมด โอ้ผมท้อเลยว่ะ ผมโคตรท้อเลยตอนนี้ ไป โอ้โห ไปอีก 7ต่อไปอันนี้ต้อง6ไม่ว่าไง อันนี้ต้อง6ให้ได้ อันนี้คือช่างหัวมันก่อน เอาอันนี้ให้ได้ เอาให้6 6ไม่ได้คืองานหยาบเลยนะผมบอกเลย ไป คือ5มาโอ้ M damage reduction นี่จะไปเป็นตัวอะไรนั่นเนี่ยมันน้ำแข็งแล้วเหรอ ไปสู้กับนักเวทใช่ไหมเนี่ย ไป ไป 6 18อันนึงแล้วจ้า18แล้ว เราเลือกกันดีกว่าครับว่าเราจะเปลี่ยน buff หรือว่าเราจะ ไปต่อดีกว่า ถ้าไปต่อเนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่จะ แตกเยอะมากเลย เพราะงั้นเราจะเปลี่ยนเป็น P damage reduction ดีกว่า หรือ P def ก็ได้แต่เราจะไม่เอา N def เพราะว่าตัวเราเยอะมากแล้วเพราะเราเล่นพระเรามี INT เยอะ ไป Max HP no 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 เวล5ด้วยหนัก ไปหนักไม่เอา เฮ้ย ไม่เอา6 P damage reduction นี่แหละ7เพื่อน ขอดีๆหน่อย ขอดีๆ ไป P damage reduction นี่แหละ โอเค จบ อันนี้จบ ช่างมัน ที่เหลือช่างมัน ต่อมาอันนี้ อ่ะ เปลี่ยนอันที่ไม่ต้องการก่อน อ่ะ M def อุ้ยนี่มา HP เลยเนี่ย เอา Max HP บันทึกไว้ก่อน เมื่อผมไม่บันทึกแล้วเนี่ย ผมโม่งเปล่าเนี่ย ไป โอ้เวล3โอ้ อันนี้ก่อนแล้วกัน เวล5 5 6 3 5โอ้5โอ้ย เสียงหลง5โอ้ผมกดได้อีก5ครั้งคุณผู้ชม นี่ทั้งเดือนผมเก็บมาเพื่อแค่นี้เหรอ ต่อไป Max HP 5เอ้ยก็ยังดี ก็ยังดี ก็ยังดี ไม่ได้แย่ ต่อไป Max HP เปลี่ยนดวงหน่อย ขอเลือดเถอะ ไม่เลือดก็ P def ขอร้อง นะ Max HP ซ้ำกัน3ตาติด คิดจะให้ผมใช้มานาไม่มีวันสิ้นสุดหรือไงครับเนี่ย อีกทีนึง M Damage Reduction โอ้เวล4เกือบไปแล้ว เกือบกดไปแล้วนะเมื่อกี้เกือบพลาดไปแล้วนะ ครับสุดท้าย ไป Max HP ก็ยังดี ก็ยังดีได้ Max HP สรุปว่าวันนี้สิ่งที่ผมได้มาที่ผ่านเกณฑ์ของผมก็คือตัวเสื้อคลุมนะครับผม ส่วนไอ้รองเท้านี่เอาไปปาหัวกันดีกว่านะครับผม แล้วครับ ตอนนี้เลือดผมเพิ่ม มา10,000เดียว เอาจริงดิ เพิ่ม10,000เดียวเองเหรอ นี่เลือดผมเพิ่มมาแค่10,000เดียวเองคุณผู้ชม เฮ้ย บ้าไปแล้ว ถ้าแบบนี้โอ้โหเจ๊งเลยนะเนี่ย เจ๊งอ่ะ เจ๊งแบบเจ๊งยับเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ทั้งเดือน เมื่อกี้ถ้าเปรียบเทียบมูลค่าก็อยู่ประมาณที่ 600,000 เพชรแดงนะครับผม ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมทำการซื้อ ตัวเห็ดมานะครับ ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยคือไม่ดีนะผมบอกก่อนคือขายอะไรแทบไม่ออกเลย คือตอนนี้ที่ขายออกแน่ๆก็คือมีเหรียญเงินอ่ะ ส่วนตัวพืชผักเนี่ย อ่ะเรามาลองดูนะครับ พืชผักล้นตลาดคุณผู้ชม ล้นตลาด ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ที่เก็บผักมาขายคือตอนนี้ไม่ได้โหดู ออฟพอนเทล่าส่วนประดับสิ 20,000 ไม่รู้ชาตินี้จะหมดหรือเปล่า นี่ตอนนั้นที่ผมซื้อมาอันละ600นะเนี่ยนี่ตอนนี้เหลือ470แล้วที่ผมจะหาตังค์จากไหนล่ะครับเนี่ยคุณผู้ชม
สรุปว่าวันนี้ก็คือง่ายๆคือว่าเจ๊งนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะมี EP ต่อไปนะบ๊ายบายครับผม